สวัสดีนะคะวันนี้ก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ เป็นหมอนทองนนท์นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนต้นใหม่ชุดใหม่ที่เราเปลี่ยนถุงเลี้ยงแดดนะคะ ต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ของเราชุดนี้อยู่ในไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะ ไซส์ 1 เมตรกว่านะคะ ต้นพันธุ์เลี้ยงแดด ทั้งหมดเลยนะคะ ต้นพันธุ์กระโดงนะคะ ชุดนี้เป็นทุเรียนต้นใหม่นะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ชุดใหม่ต้นใหม่เปลี่ยนถุงใหม่นะคะเป็นทุเรียนของปี 66 นะคะ ทุเรียนของปี 66 ต้นพันธุ์ไซส์ 1 เมตรกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะลำต้นก่อน นี่ลำต้นทรงพุ่มจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุเรียนต้นใหม่นะคะ ยังไม่เคยโพสต์ขายนะคะ ลูกค้าดูได้เลย เรายังไม่คัดออกเลยสักต้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้นใหม่ด้วยนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกเลย ต้นพันธุ์เลี้ยงแดดกระโดงสวยๆนะคะ ชุดนี้เป็นชุดสวยเลยต้นใหม่นะคะ ระบบรากของเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะคะ ต้นพันธุ์พร้อมเจริญเติบโตนะคะ ต้นใหม่จะโตไวมากนะคะ ต้นพันธุ์ดูนะคะ ถ้าเป็นต้นใหม่แล้วระบบรากของเขาจะเติบโตได้ไวมากลูกค้าดูนะคะ กระโดงสวยๆด้วยชุดนี้เรามา จำหน่ายนะคะจำหน่ายราคาประหยัดให้ลูกค้านะคะ ชุดนี้ ไซส์เมตรกว่านะคะ ถุงเบอร์ 14 เมตรกว่าถุงเบอร์ 14 ต้นละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ต้นละ 300 บาท 1 กล่อง 2 กล่องเคอรี่ 1 กล่องใส่ได้ 2 ต้นนะคะ ใส่กล่องไปรษณีย์ 1 กล่องชุดนี้จะใส่ได้อยู่ที่ 40 ต้นนะคะ1 กล่องใส่ได้ 40 ต้น 1 กล่องใส่ได้อยู่ที่ 2 ต้นนะคะ ถุงเบอร์ 14 ต้นละ 300 บาทนะคะ ต้นพันธุ์หมอนทองนนท์กระโดงสวยๆ สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้องการกี่ต้น ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรับเยอะๆนะคะ เอาไปลงแปลงใหญ่ๆเลยนะคะ ไซส์นี้ต้นพันธุ์ของเราสวยมากสมบูรณ์มากเป็นไม้ต้นใหญ่ต้นใหม่ด้วยนะคะ ไม้ต้นใหม่กำลังเติบโตนะคะ ต้นพันธุ์ราคา save ด้วยนะคะ ไซส์นี้ราคา save อยู่ที่แค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพอไปสัก 2 เดือนเนี่ยเขาจะขึ้นไซส์นี้เลยนะคะ ไซส์นี้ก็จำหน่ายต้นละ 500 บาทเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้เดือนนี้เราขายกันแค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าไปเดือนหน้าอีก 2 เดือนนะคะ ก็จะไซส์จะขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ เม็ดเตดขึ้นไปอีกเม็ด5เม็ดเตดนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเม็ด3นะคะ เม็ด3ต้นพันธุ์เราจะเน้นโคนต้นอวบลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์เราจะไม่เน้นแบบว่าสูงโล่นะคะ ต้นพันธุ์ที่นี่โคนต้นของเขาต้องลำต้นต้องโตนะคะลำต้นต้องโตเป็นทรงพุ่มด้วย เราจะเน้นเป็นทรงพุ่มนะคะ เราจะไม่เน้นไม้สูงนะคะ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปตัดยอดเสียเวลาอีกนะคะ ถ้าไปตัดยอดแล้วเสียเวลานั่งเป็นปี 2 ปีอีกนะคะ จากระยะเวลาการปลูกนะคะ เราเอาต้นไม้พอดีปลูกเอาต้นไม้เป็นทรงพุ่มนะคะ เอาไปปลูกประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปีให้ผลผลิต แต่ถ้าเอาต้นไม้ที่สูงโลต้องไปตัดยอดอีกลูกค้าจะไปนั่งเสียเวลาเป็น 4 ปี 5 ปีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกต้นไม้สำคัญที่สุดนะคะ เลือกต้นไม้ทรงพุ่มแบบไหนให้มันติดผลไวนะคะ ให้ออกลูกไวนะคะ ลูกค้าสำคัญอยู่ที่การเลือกซื้อต้นไม้ การออกผลผลิตที่เราถกเถียงกันหลายๆคนถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ที่บอกว่าปลูกไป3ปีออกลูก5ปียังไม่ออกลูกเลยของบางคนนะคะ5ปี6ปี7ปีแล้วยังไม่ออกลูกเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อที่ต้องถกเถียงกันยาวนานตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือการเลือกต้นไม้ ถ้าเราเลือกต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นทรงพุ่มกิ่งสวยลำต้นสวยสมบูรณ์แบบนี้เราไม่ต้องไปตัดยอดแล้วปลูกแล้วก็ปล่อยขึ้นไปเลยนะคะ แค่2ปีกว่าเขาเป็นพุ่มแม่กิ่งล่างโตแข็งแรงพร้อมออกลูกนะคะ ปลูกไว้ประมาณ2ปีกว่าถึง3ปีก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ แต่ถ้าเราเลือกต้นไม้แบบสูงโล่นะคะ ต้นไม้สูงโล่ตอนซื้อเอาไซส์ต้นไม้ให้ได้ไซส์สูงแบบนี้นะคะ แต่การปลูกเอาไป พอได้ปีกว่า2ปีต้องไปตัดยอดรอให้มันแตกพุ่มอีกนะคะ ถ้าไม่แตกพุ่มมันก็ไม่ออกลูกให้เรา เพราะไม่มีต้นไม้ทุเรียนต้นไหนที่มันมีแค่ซีกเดียวแล้วออกลูกนะคะ มีแค่กิ่งแพนมันออกลูกฝั่งเดียวไม่ได้ มันต้องหมุนเป็นกระโดงให้เป็นทรงพุ่มแม่ก่อนถึงจะสามารถให้ผลผลิตเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกไม้สูงนะคะ ไม้สูง เราต้องไปเสียเวลาตัดยอดอันนั้นที่ลูกค้าบอกว่าปลูกไว้5ปีแล้วยังไม่ออกลูกเลย มันก็เป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเราเลือกต้นไม้ทรงพุ่มดีๆ ตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่แรกปลูกนะคะ เราก็จะได้ไม้ที่เป็นทรงพุ่มแม่นะคะ พออายุเขาประมาณสัก2ปีกว่า3ปีเขาก็ให้ดอกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกต้นไม้ปลูกสำคัญที่สุดนะคะ เลือกไม้ที่เป็นทรงพุ่มสวย ทรงพุ่มพร้อมปลูกพร้อมเติบโตเนี่ย ลูกค้าจะได้ต้นไม้ที่ปลูกแล้วให้ผลผลิตไวนะคะ แต่ถ้าเลือกไม้ที่เป็นทรงสูงโล่เอาไปก็ต้องรอตัดยอดอีก เสียเวลาไปปี2ปีอีก ระยะเวลาการปลูก3ปีออกลูกก็ปาไป5ปีนะคะ อันนี้ต้นทุนสูงด้วยนะคะ รอนานด้วยนะคะ เรายิ่งอยากให้เห็นผลผลิตไวๆด้วยแบบนี้นะคะ มันเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อต้นพันธุ์ครั้งเดียวให้มันจบนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลานะคะ ต้นไม้การเลือกซื้อต้นไม้สำคัญนะคะ ชุดนี้เป็นไม้ที่เราคัดเอามาเปลี่ยนไซส์ถุงใหญ่เบอร์14แบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่สวยที่สุดที่เราคัดนะคะ ทรงพุ่มเป็นกระโดงพุ่มแม่แบบนี้นะคะ ต้นก็ไม่สูงโล่ขาไม่ยาวนะคะ ถ้าเราเลือกไม้ขายาวเราจะได้ไซส์อย่างเดียว เราจะได้ ความที่เขาเป็นต้นที่ออกลูกช้านะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกต้นไม้อย่าเลือกขาสูงนะคะ ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนเราก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนู้นแบบไซส์นู้นถุงเบอร์16ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ไม้ที่สวยสมบูรณ์นะคะ ได้ไม้ที่เติบโตนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไซส์ถุงที่เราเลือกเปลี่ยนเป็นถุงเบอร์14 มันจะขึ้นเป็นเบอร์16 เบอร์18 เบอร์25 เป็นเบอร์30 แล้วไปแข่งอีกแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ไม้ที่เปลี่ยนไซส์ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ไม้ที่โตไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชุดนี้ต้นละ300บาทนะคะ ลูกค้าสนใจทุเรียนต้นใหม่สวยๆกระโดงสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลี้ยงแดดแบบนี้ก็ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราสวยชุดนี้มีเยอะมากนะคะ มีเยอะมากเลย ไม้พร้อมเติบโตเลยนะคะ สนใจก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ